คราวนี้เรามาลงรายละเอียดครับว่าจะเขียนคลาสนะครับของต้นไม้ค้นหาทวิภาคกันอย่างไรนะครับ ขอตั้งชื่อคลาสว่า บี เอส tree นะครับ ก็ binary search tree นั่นเองนะครับ แต่ขอเขียนให้สั้นๆหน่อย ก็เริ่มด้วยการเขียน public class นะครับที่หัวคลาสนะฮะ บี เอส tree นะครับ เนื่องจาก บี เอส tree เนี่ยก็จะเป็น ลักษณะนะครับที่เราจะขอ subclass มาจากคลาส binary tree ที่ได้เขียนมานะครับ จะได้ใช้ หลากหลายบริการที่มีอยู่ใน binary tree ได้ด้วย เพราะว่า binary search tree ก็ไปถือว่าเป็น binary tree อย่างหนึ่ง ก็ขอให้เป็นคลาสลูกนะครับ ภายในเนี่ยนะครับ เราก็เก็บ ขนาด นะเก็บจำนวนข้อมูลนะครับ หรือจะคิดได้อย่างหนึ่งว่าเป็นจำนวนปมนั่นเองนะครับ ไว้ที่ภายใน Object ของ binary บี เอส tree นะส่วนรากเนี่ยนะครับ ก็เก็บอยู่แล้วนะครับใน binary tree เขียน constructor นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นรากก็เป็น null นะครับ size ก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว แล้วก็ตามตามปกติเลยนะครับ ตามที่เราได้ทำกันมาเลยนะครับ ถ้ามีการเรียกขอจำนวนข้อมูลแล้วก็คืนค่าในตัวแปร size ให้นะครับ ถ้ามีการทดสอบนะครับว่า ต้นไม้ว่างไหมนะครับ ก็ทดสอบที่ size เท่ากับศูนย์หรือเปล่านะครับ ความจริงเราจะทดสอบว่า root เท่ากับ null ไหม ก็คงได้เหมือนกัน เนื่องจาก binary search tree เนี่ยนะครับ การเก็บข้อมูลเนี่ยอาศัยการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ ว่าตัวไหนน้อยกว่า ตัวไหนมากกว่า ตัวไหนเท่ากัน นะครับสองตัวเนี่ยครับตัวไหนมากตัวไหนน้อยตัวไหนเท่าอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้บริการการเปรียบเทียบข้อมูลเนี่ยอยู่บ่อยมากนะครับ จึงขอเขียนเป็น method ไว้เลยนะครับหนึ่ง method นะซึ่งจะใช้ไปตลอดเลยนะครับ method นี้ชื่อว่า compare นะดังแสดงตรงนี้นะครับ compare จะ compare object สอง object ที่รับมานะครับ A กับ B นะครับ แล้ว มีหน้าที่เปลี่ยน A ให้เป็น comparable ก่อนนะครับ แล้วก็จึงจะเรียก method compare to ได้นะครับ ก็ไป compare to กับ B นะครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็คืนค่ากลับไป นะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปเราเขียน compare เฉยๆนี่ก็จะสั้นกระทัดรัดดีนะครับ ไม่ต้องไปทำ casting เป็น comparable ให้ยุ่งยากทุกๆ ครั้งที่มีการเปรียบเทียบนะครับ ก็ขอเน้นอีกครั้งครับว่าผลของการเรียก compare A กับ B เนี่ยนะครับ จะออกมา สาม รูปแบบ คือแบบแรกถ้า A กับ B เท่ากันเนี่ยนะครับ ก็จะได้ค่าศูนย์ แบบที่สองถ้า A น้อยกว่า B นะครับ จะได้ค่าติดลบ แล้วก็แบบที่สามถ้า A มากกว่า B ก็จะได้ เลขบวก แล้วก็ตามด้วยที่เราจะเขียนในรายละเอียดต่อไปนะครับ ก็คือบริการ get นะครับ ซึ่งก็รับพารามิเตอร์ e นะหน้าที่ของเขาก็คือว่าจะคืนข้อมูลนะครับ ที่พบในปมที่มีค่าเหมือน e นะครับ ตามด้วยบริการ get min ซึ่งก็คือการคืนค่าน้อยสุดที่เก็บอยู่ในต้นไม้ แล้วก็ get max คืนค่าที่มากสุดนะครับ ที่เก็บอยู่ในต้นไม้ แล้วก็แน่นอนครับก็จะมีบริการเพิ่มนะครับแล้วก็บริการลบข้อมูลออกจากตัวต้นไม้ แถมให้ด้วยบริการหนึ่งนะครับก็คือบริการที่รับ array ของข้อมูลนะครับ แล้วจะไปเรียงลำดับข้อมูลใน array ให้โดยอาศัย ต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคเป็นเครื่องมือระหว่างการเรียงลำดับ ก็มาเริ่มกันที่ขั้นตอนในการค้นหาข้อมูลนะครับ เราจะค้นหาข้อมูลในต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคเนี่ย ถ้าจะทำแบบง่ายๆเนี่ยนะครับก็คืออาศัยการแวะผ่านต้นไม้นะครับแล้วก็ค่อยๆเปรียบเทียบไป นะแต่วิธีนี้เนี่ยก็เห็นทีจะ ช้านะแล้วก็ไม่ได้ใช้ความสามารถเลยของคำว่าการค้นต้นไม้ค้นหานะครับก็จะขอนำเสนอวิธีหนึ่งซึ่งคือการใช้กฎ ที่เราจัดเก็บต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคเนี่ยนะครับมาช่วยในการค้น นะครับเนื่องจากเรารู้นี่ครับว่าทางซ้ายมันน้อยกว่ารากนะครับทางขวามันมากกว่าเราก็อาศัยแนวคิดนี้สิครับในการนำทางในการค้นเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายนะครับได้รวดเร็วขึ้น ดูตัวอย่างรูปนี้นะครับอันนี้เป็นตัวตัวอย่างของต้นไม้ค้นหาต้นหนึ่งนะครับ แต่นี่สมมุติว่าเราอยากจะค้นว่าสามอยู่ที่ไหน นะครับในต้นไม้ต้นนี้นะครับอยู่ที่ปมไหนนะมีสามเก็บอยู่ไหมอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับ ก็เริ่มเปรียบเทียบครับว่าสามกับสองเนี่ยนะครับเราเริ่มที่รากของต้นไม้แล้วก็เปรียบเทียบ ก็พบว่าสามมันมากกว่าราก ถ้าสามมากกว่ารากแล้วสามจะอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ทางต้นไม้ด้านขวา เราก็วิ่งไปทางต้นขวา เปรียบเทียบต่อ นะครับว่าสามกับเก้านี่เป็นยังไงก็ค้นพบว่าสามน้อยกว่าเก้าเพราะฉะนั้นถ้าสามจะอยู่ก็ต้องอยู่ทางซ้ายของเก้าก็เลี้ยวไปทางซ้าย แล้วก็เปรียบเทียบในลักษณะแบบที่ทำมาเนี่ยแหละครับ งวดนี้พบว่าสามเนี่ยน้อยกว่าสี่ก็ต้องไปทางซ้ายอีก นะครับและในที่สุดก็พบสาม หรือถ้าเรากรณีเราหาใหม่นะครับงวดนี้จะหาแปด นะครับก็สรุปได้เหมือนกันครับว่าแปดเนี่ยมากกว่าสองก็ต้องเลี้ยวขวา นะไปทางขวานะครับแปดน้อยกว่าเก้าก็ต้องเลี้ยวซ้าย นะครับแปดมากกว่าสี่นะครับก็ต้องไปทางขวาของสี่ นะแล้วก็ค้นพบว่าแปดมากกว่าห้า ก็ต้องไปทางขวาของห้า และในที่สุดไปเจอเนา ไม่มีลูกอีกแล้วนะครับก็เจอเนาก็สรุปได้ว่า หาไม่พบแปดในต้นไม้ต้นนี้ และกระบวนการทั้งหมดที่นำเสนอมาเนี่ยนะครับมีการวิ่งเลื้อยมาไล่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับมาจน จบตั้งแต่รากจนจบปมที่พบหรือจนจบเนา นะครับกรณีเร็วสุดเนี่ยก็จะไปจบเนาตัวที่ลึกสุดก็หมายความว่าประสิทธิภาพแปรตามความสูงของต้นไม้เป็น Big O H เรามาเริ่มเขียนตัวรายละเอียดการทำงานของ method get กันก่อนนะครับ คือการค้นหาข้อมูล ก็เขียนภายใน class บี เอส ทรี นะครับ แต่ก่อนจะเขียน get นะครับ จะขอเขียน method ภายในก่อนนะครับ ตัวหนึ่งเรียกว่า get node หน้าที่ของ get node เนี่ยนะครับ ก็คือการค้นว่า e อยู่ที่ปมใดในต้นไม้ย่อยที่มี r เป็นราก ขั้นตอนของการค้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะผมจะแสดงให้ดูด้วยตัวอย่างก่อนนะสมมุติว่าเราจะค้นว่าสามอยู่ที่ปมไหนในต้นไม้ย่อยที่มีสองเป็นรากอยู่นี่นะครับ เราก็จะอาศัยตัวอ้างอิงตัว r นี่เองแหละที่เราได้รับนะแล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลที่เราได้รับที่เราต้องการค้นหากับข้อมูลที่ตัว r นะครับ ถ้าค้นพบว่าตัวที่เราจะหามากกว่าตัวที่ r อ้างอิงอยู่ก็เลื่อน r ลงมาทางขวานะครับ ถ้าค้นพบว่าตัวที่เราจะหาน้อยกว่าตัวที่ r อ้างอิงอยู่ ก็เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ และในทำนองเดียวกันนะครับ กรณีตรงนี้ตัวที่ r อ้างอิงอยู่เนี่ยก็มีค่ามากกว่าเจ้าตัวที่เราจะหานะครับถือว่าตัวที่เราจะหาเนี่ยมีค่าน้อยกว่า ก็เลื่อนลงมาทางซ้ายอีกนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็มาพบปมที่เก็บข้อมูลที่เราต้องการจะหานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีวงวนนะครับ ที่จะหมุนนะแล้วก็เปลี่ยนค่า r ไปเรื่อยๆนะครับ ตราบเท่าที่ยังไม่พบเนานะครับ เพราะว่าถ้า r เปลี่ยนลงไปเรื่อยๆนะครับ ตามต้นไม้เนี่ยตามทางของต้นไม้ลงไปเรื่อยๆเนี่ยเราพบ r พบเนาเมื่อไหร่ ก็ย่อมหมายความว่าเราค้นไม่พบแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมีวงวนนะครับ หมุนเพื่อเปลี่ยน r เลื่อยลงมาเรื่อยๆนะครับ ตราบเท่าที่ r ยังไม่เป็นเนา ภายในก็เปรียบเทียบเลยละครับว่าข้อมูลที่เราจะหาคือ e นะครับ กับข้อมูลที่ราก เปรียบเทียบแล้วได้ผลเป็นอย่างไรนะครับ เก็บไว้ในตัวแปร ซี เอ็ม พี ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเท่ากับศูนย์นั่นย่อมหมายความว่าพบแล้วก็ return r ไปเลยนะครับ เพราะ r จะอ้างอิงปมที่มีเก็บค่าที่เหมือนกับ e แล้ว แต่ในกรณีที่การเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ ได้ผลน้อยกว่าศูนย์นั่นย่อมหมายความว่าควรจะเลี้ยวไปทางซ้ายมือนะครับ นั่นคือการเปลี่ยนค่า r เป็นลูกทางซ้ายของ r และในทางกลับกัน ถ้าผลการเปรียบเทียบนะครับ ได้มากกว่าศูนย์นั่นย่อมหมายความว่า ค่าที่เราต้องการหาเนี่ยนะครับ มีค่ามากกว่าที่เก็บที่ราก r เนี่ยนะครับ เราก็เลี้ยวไปทางขวา เปลี่ยนเป็น r เท่ากับ r จุด right นะครับ ก็คือเปลี่ยนไปยังลูกทางขวาของเขา แล้วก็กลับขึ้นไปเปรียบเทียบต่อกลับเข้าสู่วงวนการเปรียบเทียบต่อนะครับเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบตรงนี้เนี่ยจะหลุดออกจากวงวนเนี่ยก็ได้สองทางหนึ่งหลุดจากที่คำสั่ง compare แล้วเท่ากับศูนย์ไหมถ้าเท่าก็คืนค่ากลับไปเลยนะครับหรือสองหลุดออกมาจากวงวนเมื่อ r เป็น null นั่นก็คือกรณีหาไม่พบเราก็ return null กลับไป เมื่อเราได้ get node เนี่ยนะครับผลจาก get node ก็มีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งถ้า get node แล้วเป็น null ก็แสดงว่าหาไม่พบกับสองถ้า get node แล้วไม่ใช่ null ก็แสดงว่าได้พบปมที่เจอ e แล้วนะครับดังนั้น method get เฉยๆเนี่ยนะครับเราก็มีหน้าที่ไปเรียก get node นะแล้วส่งรากของต้นไม้จริงๆเลยนะครับเพื่อนำไปหา e ที่เราต้องการจะค้นได้ผลมาก็จำปมเอาไว้นะครับถ้าปมที่ค้นหาเนี่ยนะครับมีค่าเป็น null นะเราก็ return null กลับไปเพราะเพื่อจะแสดงให้ผู้ใช้ได้ทราบว่าเราค้นไม่พบข้อมูลนั้นนะครับแต่ถ้าค้นพบแล้วเราก็จะหยิบส่วนที่เป็น element นะครับซึ่งก็คือข้อมูลที่เก็บที่ปมที่เราค้นพบคืนค่ากลับไปเรายังมีวิธีเขียนขั้นตอนการค้นหาข้อมูลในอีกรูปลักษณะหนึ่งนะครับคือแบบที่เรียกว่า recursive ก็จะมาเขียนให้ดูในรายละเอียดดังนี้นะครับคือจะเขียนที่ตัว method getNode นั่นเองภาระของ getNode เนี่ยนะครับก็คือค้นหา e นะครับว่ามีปรากฏอยู่ที่ปมใดในต้นไม้ย่อยที่มี r เป็นรากนะครับในนี้เรามีตัวอ้างอิง r นะครับที่ชี้ที่ปมรากแล้วเราก็สนใจที่จะค้น e นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ตรวจสอบให้มั่นใจก่อนครับว่า r ที่ได้รับเนี่ยเป็น null ไหมเพราะถ้าเป็น null เนี่ยก็แสดงว่าเป็นต้นไม้ว่างนะครับไม่มีอะไรเปรียบเทียบไม่มีอะไรให้ต้องค้นนะครับก็คืนค่า null กลับไปนั่นหมายความว่าไม่พบข้อมูลที่ต้องการแต่ถ้ามีอะไรให้เปรียบเทียบนะครับเราก็ไปเปรียบเทียบก่อนโดยการเรียก compare ระหว่าง e กับ r จุด element นั่นก็หมายความว่าเปรียบเทียบว่า e กับข้อมูลที่ปม r เนี่ยเป็นยังไงนะครับถ้าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเป็นศูนย์นะครับนั่นย่อมหมายความว่าเราพบแล้วพบข้อมูลแล้วก็คืนปม r กลับไปเลยแต่ถ้าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับมีค่าติดลบคือน้อยกว่าศูนย์นั่นก็หมายความว่า e มีค่าน้อยกว่าที่ปม r นะครับก็ให้ไปค้นต่อทางด้านต้นซ้ายของ r ซะด้วย get node นั่นเองและตรงนี้แหละครับเกิด recursive ขึ้นมาแล้วนะครับคือการค้น e ในต้นไม้ย่อยทางซ้ายคือ r จุด left นะครับได้ผลอย่างไรก็ส่งผลนั้นกลับคืนไปให้ผู้ใช้แต่ในทางกลับกันนะครับถ้าสมมุติว่า ผลของการเปรียบเทียบนะครับค้นพบว่า e มีค่ามากกว่าก็ให้ไปค้นต่อทางด้านขวา คราวนี้มาดูบริการการค้นหาข้อมูลตัวน้อยสุดในต้นไม้ค้นหาแบบทวิภาคนะครับ get min เรารู้อยู่อย่างหนึ่งครับว่า ปมใดเนี่ยนะครับในต้นไม้เนี่ยนะครับปมไหนในต้นไม้เนี่ยที่มีลูกทางซ้ายเนี่ยนะครับย่อมหมายความว่าปมนั้นเนี่ยมีข้อมูลที่น้อยกว่า เพราะว่าเขามีลูกซ้ายซ้ายเก็บค่าน้อยกว่าในเมื่อมีลูกซ้ายก็แสดงว่าย่อมมีค่าน้อยกว่า ดังนั้นเนี่ย ตัวน้อยสุดเนี่ยนะครับที่เราอยากจะได้เนี่ยนะครับก็สามารถหาได้ด้วยการเริ่มที่ราก ของต้นไม้ แล้วลงไปเรื่อยๆทางด้านซ้ายเรื่อยๆลงไปจนกว่า จะไม่พบปมที่มีลูกซ้าย นั่นก็หมายความว่า เราได้พบปมที่น้อยที่สุดแล้ว ดังตัวอย่างรูปนี้นะครับ เราเริ่มที่ R ที่รากของต้นไม้ มีค่าเป็นยี่สิบนะครับ รากนี้ก็มีลูกทางซ้ายก็ลงไปทางซ้าย เจอสิบห้าซึ่งมีลูกทางซ้ายอีกก็ลงไปทางซ้ายอีก เจอสองซึ่งพบว่าไม่มีลูกซ้ายแล้วก็จบ นั่นก็หมายความว่าสองเนี่ยคือค่าน้อยสุดๆแล้วล่ะครับในต้นไม้ต้นนี้ ถ้าจะเขียนเป็นโปรแกรมนะครับก็เป็น method getMin คืน object ที่เป็นข้อมูลที่มีค่าน้อยสุด ก็เริ่มที่รากนะครับเริ่มให้ r ชี้ที่ราก แล้วก็ ถามว่า r เนี่ยเป็น null เปล่าถ้าเป็น null ก็คืน null ไป นะครับ ถ้าไม่ใช่ null ถ้าเป็น null คือ null ก็แสดงไม่มีค่าน้อยสุดเลยนะครับไม่มีเลย แต่ถ้าไม่ใช่ null แล้วก็ก็หมุนไปเรื่อยเลยครับตราบเท่าที่ยังมีลูกทางซ้ายเห็นไหมครับ r จุด left r จุด left ไม่เท่ากับ null ก็แสดงว่าตราบเท่าที่ ปมนั้นยังมีลูกทางซ้ายนะครับก็ให้เปลี่ยนลงไปทางซ้าย นะแล้วก็กลับขึ้นไปทดสอบใหม่ถ้ายังไม่ลูกทางซ้ายอีกก็ลงไปทางซ้ายอีกถ้ายังมีลูกทางซ้ายอีกก็ลงไปทางซ้ายอีกทำอย่างนี้เรื่อยๆครับจนกว่าจะไม่มีลูกทางซ้ายเราก็จะได้ r ที่มีค่าน้อยสุด นะครับเราก็คืน field element ของ r กลับคืนไปครับ แล้ว ความพยายามตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือเลื้อยจากรากลงไปซ้ายสุดๆเนี่ยนะครับ อย่างมากก็แปรตามความสูงของต้นไม้ จึงใช้เวลาเป็น Big O H แล้วก็เป็นไปในทำนองเดียวกันนะครับกับกรณีที่ต้องการจะค้นหาข้อมูลตัวมากสุดในต้นไม้ เราก็ทราบครับว่าถ้าปมไหนมีตัวมีปมลูกทางขวา ก็ย่อมมีข้อมูลที่มีค่ามากกว่าเขา นะครับดังนั้นการจะหาตัวมากสุด ก็ทำได้โดยการเริ่มที่ราก แล้วก็ลงไปทางด้านขวาลงไปทางลูกขวาลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะพบปมที่ไม่มีลูกขวาปั๊บเนี่ยปมนั่นแหละก็คือปมที่มากสุดในต้นไม้ ตัวอย่างเช่นต้นไม้ต้นเดิมเนี่ยนะครับเราเริ่มที่ยี่สิบ นะมีลูกขวานะครับก็ลงไปเป็นสี่สิบมีลูกขวาอีกก็ลงไปเป็นห้าสิบสี่มีลูกขวาก็ลงไปอีกเป็นหกสิบนะงวดนี้ไม่มีลูกขวาก็จบ เขียนเป็น method นะครับ get max ได้ดังนี้นะครับ ก็เริ่มด้วยการ ให้ r อ้างอิงรากของต้นไม้ แล้วก็เปรียบเทียบก่อนครับว่าเอ๊ะไอ้เจ้า r เนี่ยต้นไม้ที่เราได้รับเนี่ยนะครับเป็นต้นไม้ว่างหรือเปล่าล่ะถ้าเป็นต้นไม้ว่างก็ก็ค่ามากสุดไม่มีหรอกนะครับแล้วก็คืนเนากลับไป หลังจากนั้นถ้ามีนะครับเราก็ทำวงวนตราบเท่าที่ยังมีลูกขวา นะครับตราบเท่าที่ยังมีลูกขวา จงเปลี่ยนลงไปที่ลูกขวานั้น นะครับแล้วก็หมุนเปรียบเทียบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับถ้ายังมีลูกขวาก็ลงไปทางด้านขวาถ้ายังมีลูกขวาก็ลงไปทางด้านขวา จนกระทั่งไม่มีลูกขวาก็จะออกจากวงวน เราก็คืน element ณปมที่ไม่มีลูกขวานั่นแหละซึ่งก็คือ ตัวมากสุดในต้นไม้ และก็อีกเช่นกันครับขั้นตอนนี้เนี่ยเริ่มที่รากเลื่อยลงทางด้านขวาไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งตัน อย่างมากสุดก็จะแปรตามความสูงต้นไม้นะครับจึงใช้เวลาเป็น Big โอ เอช เช่นกันครับ